ทุกคนทราบไหมคะว่าทุกวันนี้ประชากรส่วนใหญ่ขาดสมดุลระหว่างการทำงาน กิจกรรม และการพักผ่อนค่ะ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพและใจเป็นอย่างมาก เช่น การนอนไม่หลับ เครียดเรื้อรัง ขาดสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ อาจนำพาไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตที่ร้ายแรงได้ด้วยนะคะ เช่น ภาวะซึมเศร้า หรือว่าความวิตกกังวลค่ะ จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เราจึงจัดสร้าง Circadian Rhythm ขึ้น เพื่อทำให้เกิด Work Life Balance ในบุคคลที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยวิเคราะห์มาจากข้อมูลทั่วไปของผู้ใช้งานที่กรอกไว้ค่ะ เราจึงขอแนะนำให้รู้จักกับแอป Make Life ค่ะ ที่สามารถเชื่อมกับอุปกรณ์ Smart Watch ได้ทุกชนิด ทำให้สามารถคำนวณค่าต่างๆในร่างกาย และนำมาทำใน Circadian Rhythm ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของ Prototype Application แล้วนะคะ ข้อแรกก็คือเราจะต้องไปกรอกข้อมูล Information แล้วที่โปรไฟล์กันก่อน ก็จะเป็นข้อมูลอายุ เพศ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานอื่นๆค่ะ 2 ก็คือการเลือกไลฟ์สไตล์ เลือกไลฟ์สไตล์ที่เราชอบ และเมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ย โปรแกรมเราก็จะดันขึ้นมาให้สำหรับที่คิดว่าเราน่าจะชอบนะคะ ในส่วนของ part ที่ 3 เนี่ย เมื่อเราได้เลือกโปรแกรมของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบก็จะจัดทำ Circadian Rhythm ขึ้นมาให้ค่ะ เมื่อเราได้จัดทำเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 จะทำเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถมาดูแดชบอร์ดหรือว่า Show Life Clock ได้ค่ะ ที่หน้า home ของแอปเรา สามารถเปิดได้ตลอดเวลาหรือถ้าหากสะดวกก็ไว้ที่widget ในโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ในส่วนของท่านหน้าด้านขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ทุกฟีเจอร์ของแอปเลยนะคะ โดยที่ไม่มีโฆษณาคั่น โดยราคาจะมีอยู่ที่รายเดือน 159 บาท รายปี 1,399 บาท แล้วก็รายถาวร 3,900 ขออภัยค่ะ 3,499 ค่ะ Business Model นะคะ ก็ Customer Segment ของเราก็คือบุคคลที่ต้องการที่จะสร้าง Work Life Balance ที่ดีค่ะ Key Partner เราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬา เทรนเนอร์ ผู้ขายสินค้าเกี่ยวกับด้านสุขภาพ โปรแกรมเมอร์ค่ะ Cost Structure ของเรานะคะ ก็จะเป็น Cost Structure ในการสร้างและก็พัฒนาแอป พนักงานที่ดูแลระบบ แล้วก็งานวิจัยที่จะทำในอนาคตค่ะ Channel ของเรานะคะ ก็จะทำใน Mobile Application ค่ะ ส่วน Value Proposition ของเราก็จะเป็น Circadian Rhythm ที่สามารถรังสรรค์เหมาะสมสำหรับชีวิตประจำวันของแต่ละคน โดยที่เราจะสามารถเก็บข้อมูลนาฬิกาชีวิตอัจฉริยะได้เนี่ย แล้วก็บรรลุเป็นเป้าหมาย แล้วก็จะสามารถนำเก็บเป็น point แล้วก็ไปแลกสิทธิพิเศษต่างๆ ได้ในร้านค้าของเราค่ะ Key Competitive Advantage นะคะ ก็จะมี Daily Activities ที่สามารถ manage stress ได้ค่ะ Suitable Circadian Rhythm Special Feature หรือว่า Reward Store ทั้งหมดนี้จะอยู่ใน All in One ค่ะ Wellness แล้วก็ Health ใช่ไหมคะ เราจะมีใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีคาดการณ์ว่าเติบโตของตลาดเนี่ยจะเฉลี่ย 7.7 ต่อปี ซึ่งมันเป็นการเติบโตที่ดีขึ้น เป็นการเติบโตที่สูงค่ะ เพราะว่าเทรนด์รักสุขภาพกำลังมา นี่จะเป็น Financial นะคะ และนี่ก็คือรายชื่อสมาชิกทีมค่ะ